<laughs> สวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยนะก็วันนี้อยู่ในแบบ forsaken Fun ไอ้เหี้ย เย้นี่โอ้ยแตก <laughs> โอ้ยไอ้เหี้ยเปิดคลิปเชี่ยอะไรเนี่ย วันนี้ก็เห็นแหละว่าเว็บพนันเปิดแล้วนะตอนนี้ <laughs> เว็บพนันเปิดแล้ว เอาง่ายๆคือวันนี้ Forsaken อัปเดตฮาโลวีน ถูกแล้วไอ้เหี้ยกูจะเงียบทำไมวะ ก็ถูกแล้วแล้วก็มีเกต66เข้ามาด้วยนั่นก็ยังไม่ได้ซื้อจัดเลยเกต6 ฟอร์พันหนึ่งร้อยหกสิบหก
ก็ ทีวีใช่ไหมถ้าจะไม่ผิดอะ Survival อะ
เวโรนิก้าใช่ไหม750โอ้แพงจังแพงจังเลยวะมี skin ได้บ้างนี่เฟยดูหน่อย มี iPad ด้วย แม่งโคตรน่ากูเลย
What the fuck
<laughs> โอเคเดี๋ยวกูใส่มาให้เลยมาลอง
ไม่ลอง
เฮ้ย
เนี่ยได้เวลาแล้วเนี่ย
ทำไม เฮ้ย เฮ้ย
ไอ้หนูไอ้เจ๊ว่าเฮ้ย
ไอ้เหี้ย เฮ้ยเฮ้ยเหี้ยหุยหุย
เฮ้ย แต่ว่า เฮ้ยแล้วบอกมือจังวะเอา
เฮ้ยเอา เกิด ที่เดียวกันด้วย
อ้าว
มันมาแล้ว
เฮ้ย ตัวจริงตัวปลอม
ตัวจริงเหี้ย
ตัวจริงแหละไอ้เหี้ย
มันยังไม่ได้ว่าเอ้ยกูเจอ candy เอ้ยเก็บได้ อ๋อซ็อกเกอร์แป๊บนึงกัน กูยังไม่ได้พ่นสเปรย์มึงใจเย็นดิเหี้ย อุ้ยเพลงเหี้ยเพลงเอาเรื่องอยู่นะ
เออ
อุ้ยเพลงเอาเรื่องอะไรเหี้ย ก็ยังดีกว่า
เฮ้ยรอมาทางกูไอ้เหี้ยไม่ทันแล้ว
เวอร์ชันแรกอะ
หาทางขึ้นก่อนเหี้ยมืดชิบหายเลย
ไอ้กูลืมไปกูฮิวตัวเองได้ไอ้กูลืมไปว่าฮิวตัวเองได้อุ้ยกูดาว50วิเหี้ยบ้าไปแล้ว50วิเลยงั้นเหรอ
ทำไงวะพี่
เดี๋ยวนั้นในไทยใช่ไหมเหี้ย <laughs> เดี๋ยวนั้นในไทยใช่ไหมที่มึงถืออยู่นะ
ไม่ใช่แอปเปิลเหรอ
กูตายเหรอ
ไม่ใช่แบบแอปเปิลเหรอเนี่ย โอ้ยโอ้ย
<laughs> เรียบร้อยอ่ะ
โอ้ ย
เอ๊ะ กูดูหน้าตาดิไหมหน้าตาแบบชั่วมากเลยหน้าชั่วมากเลย
หนุ่มนักสบาย
เดี๋ยวจะยิ้มแบบชั่วๆ
เฮีย แคทเธอรีนอยู่ไหน
จะทวีนตายหาไปเลย <laughs> แม่เจ้าโว้
ไม่ได้เล่นมึงก็ไม่ได้เล่นมึง
โอ้กูรู้เว้ย มันต้องมาเล่นสเก็ตตรงหน้าเนี่ยตรง
ว้ายเฮียอยู่กันนู่นหมดไอ้สัตว์เอ้ย
มันต้องเล่นสเก็ตตรงหน้าเอที่เอาเพนนี่มันถึงจะเล่นสเก็ตได้ใช่ไหมเออใช่ เอาไม่กดไม่ทัน มันไม่มี cooldown ป่ะใช่ cooldown สเปรย์อันกูพ่นไปแถวนี้อ๋อตรงนี้ เออเหมือนมันจะไม่มี cooldown ไว้เว้ย
เฮ้ยเดี๋ยวมันอยู่ไหนวะ
ชนเนี่ย
ไอ้
<laughs> อ๋อ cooldown มีแต่ cooldown มันน้อย ชน เออไม่นะ สติกเกอร์กูยังทำงานสติกเกอร์ของกู
มันทำลายได้เหรอ
มันทำอะไรได้แล้วกูได้ชาร์จคืนด้วย กูกลัว กลัวแล้ว กลัวแล้วพี่กลัวแล้ว โอ้สลาเชอร์ ขี่มามาเอ้ยเพลงเปลี่ยนปะ
สแลชเชอร์ ทำไม
เอ้ยเพลงมันเปลี่ยนเนี่ยทำนองมันเปลี่ยน ไอ้ซักเกอร์เอ้ยนี่เพลงมันเปลี่ยน เพลงเปลี่ยนเพลงเปลี่ยน
เฮ้ยซักเกอร์นี่คือเหี้ยอะไรเอาไปทำอะไร
เอาไว้ของดี
อ๋อ
โอเคมันตามมา เอ้ยเพลงมันเปลี่ยนจริงนะมึงลองฟังดูดิ
เออว่ะเออเดี๋ยวกูไปแป๊บนึงเดี๋ยวมา
แม่เรียกเหรอ
เออ
แล้วก็ปึ๊บปึ๊บโอ้โอ้โอ้พอเข้าใจวิธีกันแล้วผมพอเข้าใจวิธีกันแล้ว อะไรเนี่ยอีกทำไมมันมืดเนี่ย เอ้ยวันเอ็กมาสตูนสี่แบบใหม่ เอ้ยซอมบี้
สีแดงใช่ไหม
ซอมบี้เสียมันออกไปสีแดงๆไม่แน่ใจเหมือนกัน
ใช่เลยสี
เฮ้ยเอาใช้ดาบปกติเลยไอ้บอยกูโดนอะไรกูเอา กูจะตายแล้วเหี้ย เฮ้ยเปลี่ยนแอนิเมชันด้วยเหรอ เอ้ยในวันเอ็กมันเปลี่ยนแอนิเมชันเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยอุ้ยเหี้ยเท่จัดเหมือนต้นกระบองเพชรเลย
โอ้ เออว่ะเฮ้ย
เหมือนต้นกระบองเพชรใน Plants vs Zombies เฮ้ย
ไอ้เชี่ยหนูทดลองไอ้เหี้ย
ทำไมหน้ามันโง่จังวะ
เอ้ย
ในสุดเราก็ได้สัมผัส
ไอ้เหี้ยสามัน
ในสุดเราได้สัมผัสประสบการณ์การถูกซิกเซอร์วิ่งไล่เอ้ยโอ้ย20โอ้ย20โอ้ยเจ็บมากเลย20ว้าโอ้ยไม่นะบัตรหันนี่
เอาชิบหายแล้วไอ้เหี้ย
ช่วยกูด้วย แทงหลังเออ
เมื่อไหร่บัตร
ไปคนแรกหัวบินเลย อ้าวกู
เอาไอ้เหี้ยอ้าว
ไอ้ได้เล่นนะที่ได้เล่นสกิลไว้ดันใหม่ซะด้วย ขโมย
ไม่แปลกที่มันอยู่ตรงบันไดอ่ะ
ตี
ไอ้จุดที่มันมีคนมีเครื่องปั่นไฟนี่มัน
นี่ไง อุ้ยเพลงเอาเรื่องอยู่ว้าตับสเปซเลยพ่อ พุ่งเอาตัวตัวเนี่ย เอานี่ที่ใครเนี่ยเอาตัวเดียวกันนี่ไงถูกตัวแล้ว
กูเห็นตัวแดงๆไปวิ่งไอ้เหี้ย กูเห็นมันวิ่งอ้อมแบบไอ้เหี้ย น่ากลัวว่ะไอ้เหี้ย
วิ่งโคตรช้าเลย ไม่ไง ตาย โอ้ยเซียน โอ้ยก่อน เฮ้ย บัตรหันเอ้ย
โอ้ยเหี้ยละ
วิ่งเร็วขึ้น วิ่ง
มืดจังวะเฮ้ยมึง
พุ่งเลยยิ่งตาย พี่เชกันโคตรมันเลย
ไอ้เชี่ยเอ้ยนี่อย่าบอกว่ามึงกูอยากมูดเลย
ตาย เฮ้ย เกือบโดนด้วย โอ้โหโคตรมันเนี่ย
เมื่อไหร่บัตรหันมันจะหมดวะไอ้เหี้ย
มานี่
กูกลัวจน
มานี่
เดสเปซแม่งจะเล็ดเลยเหี้ย
บัตรหันยังอยู่เว้ยคำราม ส่งเสียงเว็บพนันมา ตาย
เกิดไม่นานเนี่ย
กูนิ่ง เอ้า หมดเวลาแล้วเหรอเฮีย
เวลา
หมดเวลาแล้วเหรอ โอเมก้า
มีฉากเปิดไหม
โอ้โห เสียหน้าตาน่ากลัวมาก
โอ้
ไม่น่าผิดหวังว่ะ
หน้าตาน่ากลัวมากเลยวะขอไปฟังเพลงดิ เฮ้ยมีเพลง
เออเออใช่ใช่ใช่เสียงหัวเราะ
เฮ้ยขอฟังเพลงหน่อย
ว้าว
หาเป็นฟาวีหรือเปล่า ฟาวีขอ
เอาโอ้ยคำรามไม่โดน
ฟาวี
แทงเอาว้าว
ไม่เหลี่ยมเลยเนี่ยตัวเป็นกลม
แม่งอ้วนเนี่ย โคตรอ้วนเลย โอ้ยคำราม สิงขนองนายเนี่ย ขอเก็บก่อนนะสุดท้ายเลยเนี่ย กูไม่เล่นมันก็ถูกถามเอง ออกปากเอ้ยมาว่ะ
ไหนขอดูพวกนี้
โอ้โห
โอ้ยดำเลย
ดำปีเลยแล้วกูก็ดำด้วยแต่ดำๆกูโคตรดำเลย
ไอ้
เอ้ยหลังมา
เฮ้ยแอนิเมชันใหม่เหรอ เชี่ยเอ้ยอย่าหันมาทางนี้ดิ โอ้ยเอากูติดเอา
โอ้ย
กูติด ปล่อยแม่งไอ้เหี้ย กูออกไม่ได
เฮ้ยเป็นลูกตา
้
ไม่เจ็บอ่ะเจ็บอ่ะเจ็บอ่ะ
กูออกไม่ได้ เอ้ยออกได้ไอ้เหี้ย
เออเสียใจด้วย
ออกได้ออกได้ แต่หนีไปไหนไม่ได้ฮะ ไอ้หนีได้ละเอาเหี้ยเดินไปเหยียบอีกโอ้ยเจริญพรเนี่ยเอาเดินไปเหยียบอีกว่าโอเคเจริญพรคูณ2ไอ้เหี้ย สับสเปซช่วยชีวิตเดี๋ยว ช่วยด้วย โอ้ยอุ้ยเชี่ยโคตรเท่โอ้โหตาย กูรู้สึกว่ะ รู้สึกอยากเปลี่ยนกางเกงแป๊บนึงกูไปหากางเกงใส่ก่อนเนี่ยกูใส่กางเกงในตัวเดียวมาสักพักแล้ว
โอ้ย งั้นกูขอตัวไปแป๊บนึงอะ
ไปไหน
เข้าห้องน้ำไหมอะ
เดี๋ยวกูหากางเกงใส่ก่อน อ้าวผมเป็นนะ โอ้โหมีปีกซะด้วยติดปีกบินนี่ เพลงเป็นไง เฮ้ยเอาเรื่องว่ะ อืม ไปคนแรกเลย อืม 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 อืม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  อ่าไม่ตาย เอ้ยทันอยู่โอเค เกือบแล้ว อืม
ไอ้เหี้ย
คนสงสัยว่าเราไป
ไอ้มึงโดนที
คนสงสัยว่าเรามาทำอะไรเรากำลังเล่นหมากรุกบนหัวมันอยู่
กำลังเล่นหมากรุกอยู่ แล้วกูได้แท็กซี่เนี่ยโอ้ย
<laughs> เฮ้ยด่านโอเคอยู่กูชอบด่านนี้อยู่
ไอ้เหมือนมันจะอารมณ์เหมือนกลัวใช่ไหม ได้แฮกหลอดมาต้องเล่นนะ
เอ้ย เจอโน้ตไปกูขวดโน้ตก่อนเลยเอ้ยเว้ยวันนี้ก็เปลี่ยนเป้าหมายอะ อื้อ
ว้าย หมดไอ้เหี้ย
อืม
ไอ้พาตีมหา
<laughs> พามาหาเฉย นี่
ไม่หมายถึงไอ้แคนดี้ 1,600ไอ้
นี่ตาย นี่โดน นี่แตก นี่ตายไปอีกคนนึง โอ้ยโดนด้วยเฮีย ตายเลยเฮีย แทงหลังเหรอ แบ็คแสบเหรอเอาเฮียโดนด้วย วิ่งมารับเฮียอะไรเนี่ย
อย่าลองโดดอ่ะเอา
นี่ไงตายอือ แสบๆพี่น้อง ซอยจุซอยจุ
เพชรกระบองเนี่ย
จุยเดีย ไอ้นี่ป้ามันคือปิกาจูไป
ไอ้บิ๊กจูอ่ะไอ้บิ๊กจูไอ้แบบนั้นอะโคตรเก่าเลยอ่ะ
ไอ้คำรามอยู่เอาตายเลย โอ้ มาจากไหนวะเฮีย
กูดูส่งให้เลยนะ
ช่วยด้วย
อายุ
หัวบินเลยเฮีย เกลียดว่ะเวลาตายแม่งฉี่หัวมันบินเนี่ยไอ้มุมกล้องแม่งลอยตามหัวไปอะ มาแล้ว
คืออะไรกูขอร้องเถอะ โยนกล้วยใส่เลย
พี่มากันน้อง ไป สวัสดี
ไอ้เหี้ยขอร้องเถอะปั่นไปเถอะไอ้เหี้ย
สวัสดีจ้าเฮ้ยเพลงอ่ะเนี่ย สังเกตเพลง
ให้กูปั่นไฟเถอะขอร้อง
อ้าวปล่อยไป อันนี้มา
ให้กูปั่นไฟเถอะ ไอ้เหี้ย กูอยากได้เธอ ที่กูตื่น
อ้าว what the fuck อะไรวะเนี่ย
ไม่ใช่โอเค โอเคมาเอากูได้เลย
แตกเอ นี่
เอ้ยมันกูว่ากูได้เจออันนี้สองตาติดแน่ไอ้
ตาย เจอ
กูหาตัวคูณก่อนที่ตัวไหนชอบคูณก่อนตัวแรก
มันนี่นี่ไง ไปก่อนเดี๋ยว
ได้ลองแชทระเบิดนะไอ้เหี้ยบอกเฟรมสองเรา
เอ้า what the fuck เกิดอะไรขึ้น
ลองแชทระเบิด
เมื่ออยู่
อ่า
ทุ่มเลย
งานแรกอีกคนหนึ่งอ่ะมันโดนมันเจ็บไปแล้วอ่ะ
อยู่อยู่ก็ตายฮะ ซิกเซอร์
อืม
โอ้ยด่านนี้ซะด้วย ชืบเอาโดนเฉย ไมเกรน
ของปรับใหม่
ไมเกรน ไมเกรนตายซะ ใช้เวลาได้นานเกินไปแต่ไม่เป็นไรตอนนี้กูได้สิ่งที่กูต้องการอะ แค่กูขึ้นมาจากนั้นก็คำราม เอาโดนนะ นี่ไง เอาไม้สองที แถมให้มาเพื่อน ตายซะโอ้ อยู่นั่นสินะ
โอ้
อยู่นั่นกันใช่ไหม แป๊บนึง ต้องรีบไปใช่ สัตว์เอ้ยทันไหมวะโอ้ไม่ทันเนี่ย เอ้ยมึงมีความรู้สึกไงกับซิกเซอร์วะส่วนตัวมึงอะ
ก็ไม่แย่ไม่แย่เล่นเล่นง่าย
เฮียเป็นง่ายๆแล้วก็เป็นก็จริงอะแล้ว
ๆเออ
เวโรนิก้า
ไม่รู้ตัวน่ารำคาญเนี่ย
<laughs> ตัวน้ำค่ะ
เออตัวหน้ากูนะอ่ะเปลี่ยนก็ได้ตัวหน้ากู
ไอ้เหี้ยโอ้ยสัตว์กูปิดคลิปเลยอย่าพูดอย่างงี้เหี้ย